ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมไปหาคุณหมอก่อนป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นไปหาคุณหมอค่ะ รักษาทั่วหมดแล้ว ปวดมาก
ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียวข้างนี้ไม่ได้ล้มยืนมาก เพราะเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
ยืนมาก
ก็คือว่าแต่ใช้ข้างนี้มากกว่ายิบนี้ยิบนี้หันมาข้างนี้จะจะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
อืม แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆ ห้ามนั่งยอง แล้วห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
แสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอก
แสนสองเอง
จ้ะ
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า
บอกเขาปรึกษาน้องสาว
สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพูสิบหกธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าฉันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ
อืม อืม
ก็กินต่อมาอีกยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ทำไมมันไม่ปวดธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัวอ่า
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นเต้นจังว่าอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะเราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าสิบ
เออ
มันมีเป็นห่วงห่วงอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าสิบถ้า
เอออ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเลย